ใน EP นี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าบ่อยครั้งเองเนี่ย เราได้รับข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า personal data จากภายนอก ซึ่งไม่ได้จากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรง แล้วเราก็ต้องมาจัดการประมวลผลข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นการเก็บรวบรวมการใช้หรือการเปิดเผยเนี่ย เราต้องมาดูหลักกฎหมาย PDPA เขาสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเขากำหนดแนวปฏิบัติไว้อย่างไร ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกว่า กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่ากฎหมาย PDPA เนี่ยเขาห้ามนะฮะ ห้ามการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่จากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรง ก็แปลว่าถ้าจะเก็บข้อมูลส่วนบุคคล จำเป็นจะต้อง เก็บจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงพูดง่ายๆก็คือไปขอกันนั่นแหละแต่มันมีเหตุฮะ ถ้าสมมติว่าจะไม่เก็บข้อมูลจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงคือได้ข้อมูลจากแหล่งอื่นยกตัวอย่างเช่น HR เราเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ซึ่งให้บริการฐานข้อมูลประวัติผู้สมัครงานอย่างเงี้ยเช่น Job Thai Job BKK Job Top กัน Job DB หรือว่า Engineering Web Job อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะฮะซึ่งอาจจะเป็น ตำแหน่งงานเฉพาะทางก็ได้นะครับหรือเป็นตำแหน่งงานทั่วไปที่ให้บริการก็ได้อันนี้แปลว่าเราได้เรซูเม่ได้ CV ของผู้สมัครงานนะครับจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่ตัวของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรง ประเด็นคือ เว็บไซต์ต่างๆที่เป็น recruitment web เนี่ยเขาเองเขาก็มีหน้าที่ในฐานะผู้ควบคุมข้อมูลนะฮะที่เขาจะต้องไปขอความยินยอมในการใช้ข้อมูลนั้นนะกับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่กฎหมายบังคับใช้นะฮะ แต่ว่าเราในฐานะที่เป็นองค์กรที่เราไปเอาข้อมูลประวัติส่วนบุคคลประวัติการสมัครงานหรือแม้แต่เอกสารประกอบใดโน่นนี่นั่นก็แล้วแต่นะฮะ จากบรรดา recruitment เว็บไซต์ต่างๆเหล่านี้ แปลว่าเราได้ข้อมูลส่วนบุคคลจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงนะครับตามกฎหมายนี้เขาห้ามเว้นแต่ฟังให้ดีนะฮะ เว้นแต่ว่าเราจะได้แจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบโดยไม่ชักช้าและต้องไม่เกิน30วันพูดง่ายๆก็คือ พอเราได้ข้อมูลมาเราก็ต้องแจ้งทันทีอะสมมุติเราไป search เรซูเม่จากถังข้อมูลนะครับของ recruitment เว็บไซต์ใดๆก็แล้วแต่สมมุติว่าเป็น Job Top Gun ก็แล้วกันนะครับ เราไป search มาเรียบร้อย แปลว่าไอการ search ของเราเนี่ยเรามีข้อตกลงตามสัญญาในการใช้บริการกับทาง Job Top Gun ยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะไม่ได้โปร Job Top Gun อะไรแต่อย่างใดนะฮะ แปลว่าเรามีสัญญาผูกพันกับเขาเราก็ทำตามสัญญานะครับคือเราก็ไปเอาข้อมูลมาเราก็เปย์ค่าตอบแทนให้กับเขาไปตามเงื่อนไขตามอัตราที่ตกลงกันนะครับแต่พอเราไปเอามาปุ๊บเนี่ยเราจะต้อง แจ้ง ให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลคือเจ้าของเรซูเม่นั้นน่ะเขาทราบ โดยไม่ชักช้าแต่ต้องไม่เกิน30วันนะนับจากวันที่เราเก็บรวบรวมแปลว่าเราไปดึงข้อมูลจาก recruitment website ปึ้งขึ้นมาทันทีเนี่ย เราจะต้อง notice ตัวเองแล้วว่าเราจะต้องแจ้งให้ ผู้สมัครงานรายนั้นเขาทราบปัญหาคือสมมติว่าเราดึงมาปุ๊บแล้วเราไม่ใช้ประวัติอย่างเงี้ยนะครับเราจะทำยังไงดีไอ้ตรงเนี้ยแนะนำว่าเป็นประเด็นที่คงต้องมาหารือกันภายในกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราดึงมาปุ๊บเราจะต้องแจ้งทันทีเลยเนี่ย เราก็ถ้าเอาเป๊ะๆตามกฎหมายนะแปลว่าท่านอย่าเพิ่งเปิดดูข้อมูลของเขาไอ้การจะไม่เปิดเนี่ยมันก็แหมมันก็พูดยากเหมือนกันเนาะเพราะเหตุผลว่า เพื่อเราได้เรซูเม่มาเนี่ยเราจะทำอะไรต่อกับเรซูเม่นั้นน่ะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องไปว่าแต่ว่ากฎหมายเขาบอกไว้อย่างนี้นะครับดังนั้นท่านต้องหาวิธีการจัดการภายในของท่านสักนิดนึงนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเมื่อท่านดึงข้อมูลออกมาเนี่ยท่านจะต้องไม่ทำให้ข้อมูลมันรั่วไหลอ่ะเพราะเราจะใช้ข้อมูลนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหรือเหตุอื่นนะครับ ดังนั้น พอเราได้ข้อมูลมาปุ๊บ ทบทวนก่อนนะเราต้องแจ้ง ไอ้การแจ้งเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับต้องแจ้งเป็น privacy notice ไป privacy notice จะต้องบอกข้อมูลโน่นนี่นั่นตามที่กฎหมายมาตรา 23 กำหนดไว้นะครับซึ่งอยากให้ท่านไปดูย้อนหลังนะครับในเรื่องที่เราพูดคุยถึงการแจ้ง privacy notice นะครับไปให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบนะครับซึ่งผมคุยไว้ในหลาย EP พอสมควรเลยนะครับ หรือไม่ ก็ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล หรือ ไม่ ก็ต้องได้รับการยกเว้น ตามที่กฎหมายกำหนด นะครับ ก็แปลว่า เราจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล อันนี้เป็นตัวตั้งเลย แต่ถ้าจะไม่ต้องขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลก็มีอันนี้เขาเรียกเหตุยกเว้นนะครับ ก็คือไปใช้ฐานประมวลผลข้อมูลและเหตุอื่นนะครับ กฎหมาย PDPA มาตรา 25 เนี่ยให้ไปดูมาตรา 24 กับมาตรา 26 มาตรา 24 มันก็คือ 6 ฐานของการประมวลผลข้อมูลนะครับและฐานที่ 7 ไว้เพราะฐานที่อีกอันนึงเนี่ยมันก็คือฐานความยินยอมถูกต้องไหมครับกรณีที่เราใช้ความยินยอมก็ไม่มีปัญหาถ้าเราไม่ได้ใช้ความยินยอมเราก็ไปใช้อีก 6 ฐานนั่นเองส่วนมาตรา 26 เนี่ยผมเรียกว่า 5 เพื่อสำหรับการประมวลผลข้อมูล sensitive data นะครับผมเรียกว่า 5 เพื่อนะครับก็อยากจะขยายความให้เห็นตรงนี้ก็แล้วกันนะครับในหน้าสไลด์ถัดไปซึ่งโชว์ไว้ให้ท่านเห็น แต่เดิมเนี่ยมันมีบาง EP นะ ที่ผมกับทนายฝ้ายก็เราก็คุยเรื่องนี้กันไว้แต่ว่าคนที่พูดก็จะเป็นตัวผมเป็นหลักนะฮะ ก็จะบอกไว้ว่า มันมี 6 ฐานกับ 5 เพื่อ แต่เนื่องจากมันพูดเป็นเสียงท่านอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ ดังนั้นก็อยากทำสไลด์มาให้ท่านดูนิดนึงว่าไอ้คำว่า 5 เพื่อเนี่ยมันได้แก่เพื่อเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ท่านจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับ ก็เลยสรุปให้เห็นในสไลด์นี้นะครับ 6 ฐานเนี่ยหมายถึงการ ใช้เหตุที่ไม่ต้องไปขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งจะเป็นเหตุใดเหตุหนึ่งดังต่อไปนี้แหละ ก็คือใช้ฐานการ ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือใช้สัญญา หรือฐานภารกิจสาธารณะ หรือฐานการปฏิบัติตามกฎหมาย หรือฐานเอกสารประวัติศาสตร์จดหมายเหตุวิจัยสถิติ หรือฐาน vital interest หรือระงับอันตรายต่อชีวิตร่างกายสุขภาพของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ใช้ฐานใดฐานหนึ่งหรือหลายฐานแทนการใช้ฐานความยินยอม แต่ท่านคงจะจำได้นะครับว่าไอ้การใช้ 6 ฐาน นอกเหนือจากฐานความยินยอมเนี่ย มันเป็นการใช้สำหรับ personal data แบบไหนฮะ แบบ general data เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นการใช้ sensitive data เก็บรวบรวมใช้เปิดเผย เรียกว่าประมวลผลข้อมูล sensitive data เนี่ยท่านต้องใช้หลัก 5 เพื่อนะครับ ท่านต้องใช้หลัก 5 เพื่อเลยนะครับ เพื่อแรกเนี่ยก็คือว่าเพื่อป้องกันระงับอันตรายต่อชีวิตของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลมันก็คือ vital interest นั่นแหละ นะครับ อันที่ 2 ก็คือใช้เพื่อเปิดเผยต่อสาธารณะ เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ต่อสาธารณะได้เลย โดยที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลน่ะหรือว่า data subject เขายินยอมโดยชัดแจ้งแล้ว นะครับพูดง่ายๆคือเขายินยอมให้เปิดเผย แม้จะเป็น sensitive data เนี่ยเราก็เปิดเผยได้ โดยใช้หลัก 5 เพื่ออันที่นี้นะฮะ อันที่ 3 ครับคือเพื่อดำเนินกิจกรรมโดยชอบด้วยกฎหมายของมูลนิธิสมาคม ซึ่งกฎหมาย PDPA ก็กำหนดไว้ว่า สมาคมมูลนิธิต่างๆ จะใช้ sensitive data ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไปดำเนินการก็ได้นะ แต่การดำเนินการเนี่ยมันต้องโดยชอบด้วยกฎหมายก็แปลว่ามันจะต้องมีกฎหมายรับรองให้อำนาจ หรือให้ทำอะไรบางอย่างได้ และที่สำคัญจะต้องมีมาตรการปกป้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับไม่ให้เกิดการรั่วไหลไม่ให้เกิดการแฮกโน่นนี่นั่นได้นะครับ เพื่อที่ 4 คือเพื่อก่อตั้งสิทธิ์ตามกฎหมายก็แปลว่าจะใช้สิทธิเรียกร้องจะฟ้องร้อง หรือจะดำเนินการในเรื่องคดีอะไรกับใครเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ sensitive data ได้เพื่อการนี้นะครับอันนี้เป็นข้อยกเว้นคือไม่ต้องขอความยินยอม นะครับ อีกอันนึงก็คือเพื่อปฏิบัติตามกฎหมาย ซึ่งจะมีรายละเอียดไว้เยอะมากนะครับ เช่น เพื่อปฏิบัติตามกฎหมายในเรื่องของเวชศาสตร์ป้องกันหรืออาชีวเวชศาสตร์อย่างเงี้ยอย่างอาชีวเวชศาสตร์ที่ท่านจะคุ้นๆเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยอาชีวอนามัยในการทำงานนะครับ คือปฏิบัติตามกฎหมายท่านจะต้องใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลก็ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อยกเว้นการใช้ sensitive data นะครับ ซึ่งเป็นไปเพื่อปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ เพื่อประเมินความสามารถในการทำงานของลูกจ้างท่านก็ได้ แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับ สมมติว่า ท่านไปเอา ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ หรือได้รับข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นผลการตรวจสุขภาพก่อนเริ่มงานใหม่นะครับ มาจากโรงพยาบาล ซึ่งเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลคือผู้สมัครงานเนี่ยยังไม่ได้มีฐานะเป็นพนักงานของเรานะครับ ผู้สมัครงานเนี่ยเขาแจ้งใช้สิทธิ์ของเขากับโรงพยาบาลให้ portable คือให้ส่งข้อมูลผลการตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลจัดทำไว้เรียบร้อยเนี่ยส่งมาให้กับเรา เราเป็น third party ที่รับข้อมูลผลการตรวจสุขภาพของผู้สมัครงาน ย้ำว่าผู้สมัครงานยังไม่ได้เป็นพนักงานของเรานะครับ แต่เราจะมาใช้ประกอบการพิจารณาว่าเราจะจ้างหรือไม่จ้างอะไรอย่างไรนะครับ แน่นอนว่าถ้าเรามีผู้สมัครงานอยู่ 3 คน นะครับ2คนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการตรวจซึ่งเราไม่อยากได้นะครับ เราไม่อยากได้ผลการตรวจอะไรแบบนี้นะครับ เช่นผลการตรวจตาบอดสีอย่างเงี้ย แล้วเรารับเป็นพนักงานขับรถแบบเนี้ย มันไม่สามารถทำงานได้โดยแท้นะครับ คือมันไม่ปลอดภัยอะนะครับ เราสามารถกำหนดไว้ได้ เอาเข้าจริง ๆ แล้วนะ คนที่ จะได้ใบขับขี่มาเนี่ย ถ้าตรวจตาบอดสีแล้วไม่ผ่านเนี่ย มันก็มีปัญหาถูกต้องไหมครับ คือเขาไม่ออกใบขับขี่ให้อยู่แล้ว แต่บางทีไอ้ตาบอดสีมันมาเกิดขึ้นหลังจากที่ทำใบขับขี่แล้วอะ ไอ้เหตุการณ์แบบนั้นน่ะ มันเกิดขึ้นจากเหตุอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ตอนที่ทำใบขับขี่เนี่ยทางราชการตรวจตาบอดสีแล้วปรากฏว่าไม่ได้ตาบอดสีไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่มันมาเป็นภายหลังนะครับ หลังจาก 3 ปี 5 ปีถัดไปอย่างเงี้ยมันมาเป็นภายหลัง พอเราไปตรวจแล้วเราเจอ อย่างเงี้ยเป็นการประเมินความสามารถในการทำงานของลูกจ้าง ท่านอ้างเหตุ ที่จะ ไม่รับเข้าทำงาน อันเนี้ย ในมุมมองส่วนตัวผมนะ ผมว่าสมเหตุสมผล เพราะอะไรฮะ เพราะมันไม่ปลอดภัยกับตัวเขา และไม่ปลอดภัยกับ ตัวของผู้โดยสารด้วย และถ้าไปทำใบขับขี่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยรับรองก็ไม่ผ่าน เพราะจะต้องตรวจเจอตาบอดสีแน่นอนนะครับ แต่ว่า ถ้าสมมติผลการตรวจ urine test ออกมา ปรากฏว่า ท้อง สมมตินะฮะ แล้วท่านจะบอกว่า ท่านไม่รับผู้สมัครงานคนนี้ เพราะเราไม่อยากได้คนท้อง เพราะผลการตรวจแบบเนี้ย ท่านคิดว่าการที่ผู้สมัครงานเขาท้องอ่ะ มันมีผลกับความสามารถในการทำงานของลูกจ้างของพนักงานไหมล่ะ ถ้าท่านจะรับเขาเข้ามาทำงานเนี่ย อันนี้เป็นประเด็นที่น่าคิดมากเลยนะครับ แต่ว่าเอาละท่านไม่อยากรับ ท่านก็ใช้สิทธิ์ไม่รับ แต่เขาขอทราบว่าตกลงแล้วเนี่ย เขาไม่ผ่านเพราะเหตุอะไร แล้วท่านบอกกับเขาไปว่า ผลการตรวจยูรินของหนูหนูท้อง บริษัทรับไม่ได้เพราะระเบียบของเราไว้แบบเนี้ย มันน่าสุ่มเสี่ยงนะว่าท่านอาจจะถูกฟ้องร้องอ่ะเพราะมันเป็นการละเมิดสิทธิในการขั้นพื้นฐานในการทำงานของเขาหรือเปล่านะอันนี้น่าคิดมากๆเลยนะครับ ดังนั้นประเด็นเรื่องของการประเมินความสามารถในการทำงานของลูกจ้างเนี่ยมันต้องเป็นการประเมินเพื่อดูว่า ถ้าเขาเป็นโรคแบบนี้ เขา มีอาการแบบนี้ ผลการตรวจสุขภาพของเขาเป็นแบบนี้ เขาจะไม่สามารถปฏิบัติงานนั้นๆได้โดยแน่แท้เลยนะครับหรือมันจะมีความเสี่ยงในการเป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายของเขานะครับยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกัน เขาทำงานใน พื้นที่โรงงานที่มัน อาจจะหายใจไม่ค่อยคล่องมากนักมันอาจจะมีฝุ่นละอองมันอาจจะมี อากาศไม่โล่งอ่ะเรียกว่าบรรยากาศในการทำงานอากาศมันไม่โล่งมันมีกลิ่นอะไรบางอย่างแต่เขาเป็นภูมิแพ้ เราตรวจเจอแล้วเขาแพ้กลิ่นแพ้อะไรต่างๆได้ง่ายหรือเขาเป็นโรคหอบหืดหลังจากที่เราตรวจแล้วอ่ะ ท่านคิดว่าท่านอยากรับน้องคนนี้เขาทำงานไหม ในพื้นที่ตรงนั้นที่ต้องปฏิบัติงานเนี่ยมันก็ไม่ควรถูกต้องไหมครับเพราะว่าอาการหอบหืดอาการภูมิแพ้อาจจะกำเริบก็ได้นะครับแบบเนี้ย ถ้ามองในแง่ของ common sense นะเอาพูดถึง common sense เลยก็แล้วกันมันก็สมเหตุสมผลกับการที่เราจะบอกกับเขาว่าพี่คงจ้างให้ทำงานในพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้เนาะแต่โดยคุณสมบัติของน้องเนี่ยมันจะเหมาะกับลักษณะงานอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอดูตำแหน่งงานว่างให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแบบนี้มันก็สมเหตุสมผลเป็นเราอะสมมติเราเป็น น้องคนนั้นนะเป็นผู้สมัครงานคนนั้นเราก็คงไม่เสี่ยงถูกต้องไหมครับเพราะว่าแหม HR เขาบอกซะขนาดนี้ว่าไอ้พื้นที่ที่จะไปปฏิบัติงานในตำแหน่งหน้าที่ตรงเนี้ยมันเสี่ยงกับการที่โรคหอบหืดของเรา นะครับมันจะกำเริบขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับนี่คือประเด็นเรื่องของการประเมินความสามารถ ในการทำงานของลูกจ้างซึ่งเราสามารถใช้ sensitive data นะครับเพื่อปฏิบัติตามกฎหมายได้นะครับและเราก็ดำเนินการอะไรบางอย่างในทางที่มันเหมาะสมได้นะครับ ถ้าเราจะใช้ sensitive data โดยไม่ต้องขอความยินยอมอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นการวินิจฉัยโรคทางการแพทย์ หรือให้บริการด้านสุขภาพ สังคมการศึกษาการแพทย์การจัดการสุขภาพการสังคมสงเคราะห์แบบเนี้ยก็ใช้ได้ หรือการปฏิบัติตามสัญญากับผู้ประกอบการด้านการแพทย์ปฏิบัติตามสัญญา ในการรักษาพยาบาล กับโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับเพื่อประโยชน์สาธารณะโรคระบาดโรคติดต่อเพื่อการคุ้มครองแรงงานประกันสังคมประกันสุขภาพแห่งชาติและกฎหมายอื่นๆเช่นกฎหมาย ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอย่างเงี้ย นะครับเพื่อการวิจัยทางวิทยาศาสตร์รวมให้การวิจัยทางการแพทย์ไปเลยก็แล้วกันนะครับมันต่อเนื่องกันอยู่แล้วล่ะ กับเพื่อประโยชน์สาธารณะที่สำคัญต้องอยู่ในขอบเขตการปฏิบัติตามกฎหมายในเรื่องต่างๆเหล่านี้เท่านั้นก็แปลว่ามันต้องมีกฎหมายมารองรับในเรื่องนั้นนะครับเราจึงจะสามารถใช้ sensitive data จากแหล่งภายนอกโดยที่ไม่ต้องขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลได้นะครับตรงนี้ต้องเคลียร์กันให้ชัดนะครับเพราะ มันเป็นเรื่องที่ เราจะต้องเกี่ยวข้องอยู่แล้ว ไอ้ข้อมูลของลูกค้าที่เราได้มาจากแหล่งภายนอกอย่างเงี้ยเราก็ต้องปฏิบัติแบบนี้ข้อมูลของผู้สมัครงาน หรือข้อมูลของพนักงานที่เราได้จากแหล่งภายนอกเราก็ต้องจัดการตามแนวทางนี้เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมติดตาม Practical PDPA ของผมดร.ชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตและทนายฝ้าย ใน EP อื่นๆนะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องอีกมากมายมาเล่าให้ฟัง โดยจะเจาะจงไปในแต่ละเคสแต่ละเคสที่เราไปให้คำปรึกษา จากงานวิทยากรของพวกเรานะครับ เอามาแชร์ให้ดู เอามาแชร์ให้ฟัง เพื่อให้ท่านได้ประโยชน์รับรองว่าได้ประโยชน์แน่นอนครับ